สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพลโมโตไรวอลกันอีกเช่นเคย โดยตอนนี้อยู่ที่ Channel Pon TripleP ครับ และทางเราได้รับ Keeway Victoria สองร้อย มาทำรีวิว ซึ่งผมขอย้ำก่อนว่าในคลิปนี้จะเป็นการทดสอบแบบสัมผัสแรกรีวิว First Impression เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Full Review แล้วก็รายละเอียด detail ทั้งหมดของตัวรถยังไงก็รอดูที่ Channel Moto Rival กันอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเกิดผมนำขึ้นแล้ว จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน แล้วก็ description ทางด้านล่าง กลับมาที่รีวิวสัมผัสแรก Victoria สองร้อย ในครั้งนี้กันครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในงานเปิดตัว ผมไม่ได้ไปร่วมงานในครั้งนั้นครับ ก็เลยยังไม่เห็นตัวจริงว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง เห็นเพียงแค่ในรูปภาพเท่านั้น แต่พอเห็นตัวจริงแล้วเราก็ต้องบอกเลยว่า ชิ้นงาน finishing อะไรต่างๆของมันวัสดุ มันดูดีขึ้นจากตัว Shiny ที่ผมได้รับมารีวิวก่อนหน้ามากทีเดียว และนอกจากนั้นทันทีที่ผมได้กดติดเครื่องยนต์ขึ้นมาครับ เรารู้สึกเลยว่าโอ้โหเสียงเครื่องยนต์ที่ผ่านทางท่อไอเสียแม้มันจะเป็นท่อเดิมตัวนี้ครับ รู้สึกว่ามันให้ซุ้มเสียงที่ออกมาถือว่าทรงพลังแล้วก็ดูทุ้มแน่นน่าฟังพอสมควรเลย ซึ่งผมเองครับได้อัดเสียงคลิปท่อไอเสียของ Victoria สองร้อย ไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับฟัง สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้อีกเช่นกัน กลับมาที่การรีวิวครับ ผมขอเริ่มกันที่ท่านั่งกันก่อนเลย สำหรับตัว Victoria สองร้อย แม้ความสูงเบาะของเขาครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิล ก็ใกล้เคียงกับรถแนวสกูตเตอร์ European เอ ที ทั้งหลาย แต่สำหรับ Victoria ผมรู้สึกว่ามันดูสูงพอสมควร ในระดับที่ไล่ๆกับพวกอิตาเลียนสกูตเตอร์เลยก็ว่าได้ครับ คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิล มันอาจจะไม่ได้ดูสูง แต่ว่าตัวเบาะของมันดูจะป้านออกพอสมควร ตัวผมเองสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยังสามารถเหยียบได้ลงเต็มฝ่าเท้าอยู่ แต่ว่าระยะหย่อนครับ มันจะเหลือน้อยแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดใครตัวเล็กก็อาจจะเหยียบได้ไม่เต็มฝ่าเท้าครับ กับตัว Victoria สองร้อย คันนี้ นอกจากนั้นเรื่องของตัวตำแหน่งแฮนด์ครับ โดยภาพรวมผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูสูงขึ้นมาอีกสักนิดนึงเมื่อเทียบกับรถแบบญี่ปุ่น เอ ที ทั่วๆไป ส่วนระยะแฮนด์ของมันครับ ก็ถือว่าปกติเลยกับการที่เป็นรถสกูตเตอร์ เอ ที เช่นนี้ แต่ว่าตัวกระจกมองข้างนั้นก็ยังติดในระดับของรถยนต์ยกสูงอยู่ครับ รวมไปถึงช่วงแฮนด์ก็ชนกับรถยนต์เก๋งปกติทั่วไป ส่วนของตัวฟลอร์บอร์ดอันนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆสักนิดหนึ่งเนื่องจากพื้นฟลอร์บอร์ดครับ มันจะเป็นชิ้นงานพลาสติกแบบเงาๆเลย อาจจะรู้สึกเหยียบแล้วมันดูลื่นๆไปสักหน่อยครับ ไม่ค่อยเกาะกับตัวพื้นรองเท้าสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นจุดนี้อาจจะต้องระวังช่วงที่แบบหน้าฝนหรืออะไรพวกนี้ให้ดีครับ นอกจากนั้นเลย ผมยังรู้สึกว่ามันดูสกปรกง่ายไปหน่อย กับอีกจุดหนึ่งเรื่องของตัวถังน้ำมันที่ย้ายมาอยู่ทางด้านล่างฟลอร์บอร์ด อันนี้ต้องถือว่าแปลกครับ เพราะว่ารถแนวนี้ส่วนใหญ่ถ้าไม่อยู่ที่บริเวณใต้เบาะก็มักจะอยู่ที่ลิ้นชักทางด้านหน้าฝั่งซ้าย แต่สำหรับ Keeway Victoria สองร้อย ครับ มันไม่ได้อยู่ในทั้งสองตำแหน่งตามที่ผมได้กล่าวมา จึงทำให้พื้นที่ U-Box ถือว่ากว้างพอสมควรเลย สามารถวางหมวกเต็มใบแบบ Full Face ลงไปได้ แล้วก็ตัวลิ้นชักฝั่งซ้ายครับ ลึกพอประมาณในระดับที่ใส่สมาร์ทโฟน แล้วก็กระเป๋าสตางค์ใบไม่ใหญ่มากลงไปได้ อันนี้จึงเป็นข้อดีงามของมัน แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าการที่ถังน้ำมันมันอยู่ใต้ฟลอร์บอร์ดตรงนี้ครับ เรื่องของระยะ ground clearance เขาไม่ได้ให้ตัวเลขที่ชี้ชัดมา แต่ผมก็มองว่าเวลาเราขี่รถอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดจะต้องขึ้นทางปีนป่ายหรือแบบลงฟุตบาทลูกระนาดอะไรพวกนี้ครับ อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ เพราะถังน้ำมันเนี่ยมันอยู่ทางด้านใต้ช่วงฟลอร์บอร์ดเลย ซึ่งอีกจุดหนึ่งเวลาที่เราเข้าปั๊มเติมน้ำมันแล้วเราต้องเอ่อบิดเปิดฝาถังตรงนี้ครับ ก็ต้องก้มตัวลงไปกันสักหน่อย ส่วน body น้ำหนักตัวของมันก็ถือว่าหนักขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับตัว Shiny หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ผมได้ขี่ก่อนหน้าครับ ตามสเปคบนกระดาษ มันหนักขึ้นมาถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลเลย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม รู้สึกเลยครับว่า body น้ำหนักตัวตั้งแต่เวลาที่เราเข็นรถลากจูงมันหรือว่าขึ้นขาตั้งคู่เนี่ยหนักขึ้นอยู่พอสมควร แต่เวลาขี่รถ control จริง ผมมองว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่า control ยากขนาดนั้นครับ ซึ่งจุดหนึ่งเลยผมมองว่าตัวยางที่เขาให้มาถึงแม้จะเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ดูดีมาก แต่เรื่อง grip ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยครับ บนทางแห้ง ผมลองขี่แบบพลิก slalom อะไรพวกนี้ครับ ถือว่าดูดเกาะพื้นผิวถนนได้เป็นอย่างดีอยู่ แต่ช่วง body ด้านท้ายครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันยาวขึ้นหน่อย แล้วก็ดูแบบมีมิติดูอ้วนขึ้นอีกสักนิดนึงตรงนี้ครับ เวลาที่เราเลี้ยวตัดช่องจราจรเลยเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึง แล้วก็มาที่หัวใจสำคัญเลยขุมกำลังเครื่องยนต์ครับ upsize ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ต้องบอกว่าไม่เต็มพิกัด สองร้อย ซีซี นะ แล้วก็เป็นแบบ สอง วาล์วหม้อลม จากที่ดูบนสเปคครั้งแรกผมเรียนตรงๆว่าผมไม่ได้คาดหวังเรื่อง performance กับมันมากนักครับ แต่พอตั้งแต่ที่ start อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าเสียงเครื่องยนต์มันดูแบบ เฮ้ย ถือว่าทรงพลังพอสมควรเลยนะ แล้วพอได้ลองขี่แบบเปิดคันเร่งดูครับ ผมรู้สึกว่าอาการของตัวรถเนี่ยมันไม่ได้ดูแบบเร่งกระชาก มีอัตราเร่งที่หวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ดูจากหน้าปัดครับตัวมาตรวัดความเร็วมันไต่ขึ้นอย่างถือว่าเร็วมากเลย โดยผมเองได้ทำทดสอบศูนย์ถึง Top Speed Test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ดูครับ ก็ลองดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน จะเห็นได้ว่า ผมสามารถขี่มันจนจมไมล์เลยครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าปัดเนี่ย เรียกว่าทะลุกันเลย จี พี เอส เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปนั้นกันอีกทีนึงครับ ว่าได้ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ กล่าวคือ performance เครื่องยนต์ ผมไม่ติดอะไรครับ ถือว่าทำได้ดีประทับใจมากกว่าที่คิด แต่เรื่องของความร้อนที่มันเพิ่มขึ้นมา อันนี้ผมรู้สึกเลยว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเวลาที่ผมจอดรถแล้วแบบเปิด U-Box ขึ้นมาฮะ มันดูอมความร้อนมากกว่าตัวพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างชัดเจนเลยครับ แม้ว่าเขาจะมีการออกแบบชิ้นแฟริ่งให้มีช่องระบายอากาศออกมาตามจุดต่างๆแล้วก็ตาม ในส่วนตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองครับ อันนี้เดี๋ยวรอรับชมใน Full Review ของ Motor Rival กันอีกทีหนึ่ง มากันที่ประเด็นถัดไปเรื่องของระบบกันสะเทือนช่วงล่าง นี่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็น่าประทับใจมากยิ่งขึ้นอีกครับ ตามที่ผมได้กล่าวไปว่ารถมันหนักขึ้น ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ภาพรวมทำให้ช่วงล่างของตัวรถมันดูหนักแน่นยิ่งขึ้น ไม่ดูแบบโหวงๆลอยๆ เวลาเราขี่ที่ความเร็วสูง ตอนผม test TopSpeed Shiny ผมรู้สึกว่าที่ความเร็วแบบประมาณสัก เก้าสิบ ขึ้นไป มันจะมีอาการเหมือนหน้าชกออกมานิดๆ แต่ว่าตัว Victoria สองร้อย นี้ โอ้โห ถือว่านิ่งและดีมากพอสมควรครับ เรื่องของการยึดเกาะ แต่ทรงของช่วงล่าง อันนี้เราก็เรียนตามตรงว่ามันติดแข็งอยู่มากพอสมควรทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แต่มันก็มีข้อดีครับ ตามที่ผมได้บอกไป คือเวลาเราเข้าโค้ง อันนี้ผมรู้สึกเลยว่าสามารถพลิกเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจดียิ่งขึ้น สามารถเข้าโค้งเทโค้งได้เร็วมากกว่าเดิม และฝั่งของชุดระบบเบรกครับก็ทางด้านหลังได้อัปเกรดมาเป็นแบบจานดิสให้แล้ว แล้วก็ทางด้านหน้าอัปเกรดขนาดไซส์จานขึ้นมาอีกด้วยครับ โดยภาพรวมอาการของที่เรียกว่าปั๊มบนมันกดแล้วแข็งๆอาจจะยังมีอยู่บ้าง แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันทื่อแล้วครับ คือสามารถกดแล้วก็ลงน้ำหนักแล้วจับเบรกได้อยู่เลย ถือว่ามีประสิทธิภาพเพียงพอกับพละกำลังตัวรถ ไม่เพียงเท่านั้นสายเบรกก็อัปเกรดมาให้เป็นสายถักเรียบร้อยแล้ว สำหรับผมเองครับ ระบบเบรกถือว่าทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ แต่ผมก็เชื่ออีกครับว่าหลายคนก็คงบอกว่ารถคันนี้ราคาตั้ง แปดหมื่น กว่าไม่มี เอ บี เอส มาให้อาจจะดูไม่คุ้มค่า ซึ่งผมก็เข้าใจได้ครับว่าระบบ เอ บี เอส มันช่วยเวลาฉุกเฉินเรื่องของความปลอดภัยจริงๆ ถ้าเกิดเราต้องขี่บนพื้นถนนที่มันลื่นครับแต่สำหรับผมเองเนี่ย ผมเรียนตามตรงว่าผมไม่ค่อยชอบ feeling การทำงานของตัวระบบ เอ บี เอส เท่าไหร่ เพราะมันทำให้การกะระยะเบรกของเราอ่ะมันดูเพี้ยนขึ้นไปได้ ถ้าทางแห้งนะ ผมมองว่า เอ บี เอส ไม่จำเป็นมากนะครับ สำหรับรถแบบช่วงไม่เกินสัก สามร้อย ซีซี เพราะถ้าเกิดรถเพิ่มระบบ เอ บี เอส เข้ามาเราก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับทางผู้ผลิตผมว่าราคารถก็อาจจะต้องมีบวกขึ้นอีกประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น ต้นๆ เป็นไปได้เลยครับ เอาเป็นว่าภาพรวม Feeling สัมผัสแรก First Impression ของ Keeway Victoria 200 สำหรับผมถือว่าประทับใจดีมากเลย ส่วนเพื่อนๆจะมองว่ามันคุ้มค่ามากน้อยเพียงใดอันนี้ก็แล้วแต่ละครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Full Review ที่ Channel Motor Rival ของเรากันด้วยนะครับ วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ